สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูติ๊กนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องผักสดสะอาด เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้ด้วยกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ผักมีวิตามินและเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกายของเด็กๆมากมาย ผักช่วยให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรง และผักก็มีมากมายหลากหลายชนิด
ชนิดของผัก หนึ่ง คะน้า สอง ผักกาดขาว สาม มะเขือเทศ สี่ ผักบุ้ง ห้า แครอท หก ถั่วลันเตา เจ็ด ฟักทอง แปด เห็ด เก้า ตำลึง
อ่า เมื่อกี้ผักมีทั้งหมดกี่ชนิดคะเด็กๆ มีใครตอบคุณครูได้บ้างไหมเอ่ย มีทั้งหมดกี่ชนิดคะ อ่า มีทั้งหมดเก้าชนิดนะคะเด็กๆ มีอะไรบ้างคะเด็กๆ มีใครจำได้ไหมเอ่ย อ่า มีคะน้า มีอะไรคะ ผักกาดขาว มีอะไรอีกคะเด็กๆมะเขือเทศ ผักบุ้ง แครอท ถั่วลันเตา ฟักทอง เห็ด และอะไรคะ และตำลึงใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆรู้จักชื่อของผักแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นประเภทของผัก เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆประเภทของผัก เราสามารถแยกประเภทของผักได้ตามประโยชน์ของผักและการนำมาใช้ในการรับประทานอาหาร หนึ่ง ผักที่เรารับประทาน ต้น ใบ และยอด เช่น ผักบุ้ง ผักคะน้า ตำลึง กระหล่ำดอก ผักกาดขาว สอง ผักที่รับประทานผล ฟัก และหัว เช่น มะเขือ มะเขือก็มีหลากหลายชนิดเลยนะคะเด็กๆ พริก ถั่ว ถั่วก็มีหลายประเภทเหมือนกันนะคะเด็กๆ มีถั่วฝักยาว มีถั่วพูที่เด็กๆรู้จัก ฟัก แตงกวา ฟักทอง บวบ แครอท ข้าวโพด สาม ผักที่เราใช้ชูรสของอาหาร เช่น มะนาว มะนาวให้รสอะไรคะเด็กๆ จำได้ไหมเอ่ย อ่า มะนาวให้รสเปรี้ยว ต่อไปเป็นมะกรูด ตะไคร้ และใบกะเพราใช่ไหมคะเด็กๆ สี่ ผักกินดอก เช่น กะหล่ำดอก ดอกแค สะเดา ผักขจร
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหน่วยผักสดสะอาด เด็กๆมีความรู้เกี่ยวกับผักเพิ่มขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆควรทานผักทุกมื้อของอาหาร เพื่อทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่เหมาะสม และเพิ่มการเจริญเติบโตของร่างกาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย